เอาใหม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณครูแม่เหมียวอยู่ที่ร้านวีแก๊ส อย่างเพิ่นว่าซั่นเนาะค่ะ อาหารเพิ่นเนาะ เมื่อกี้เจอเจ้าของร้านเพิ่นนะคะ เพื่อนพามา เข้ามาในร้านเป็นจังใด อ๋อ
เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
เฮากำลังสิกินอีหยังกันก่อนนี่
กินเฝอ
เฝอ เฝอ เฝอคือก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ เออ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอเค
เดี๋ยวจะกินเฝอวันนี้
จ้ะ จ้ะ เป็นร้านประจำที่เพื่อนมากินแม่นบ่นี่
ใช่ ใช่
รสชาติ
หนูต้องหาสองคนนะ
สองคนนี้ใช่ไหมคะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง อ่ะ สัมภาษณ์สาวน้อยกับหนุ่มน้อยก่อน
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม ถูกใจ
ใจค่ะ
มากี่ครั้งแล้วหนูนะลูก
มาไม่กี่ครั้งเองค่ะ ไม่ค่อยได้มาที
ห่อไหมวันนี้ ห่อกลับไหม
ถ้าห่อได้ก็ห่อ
ก็ให้เขาทำแยกเนาะ ทำแยกให้ไปทาน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคนดังนะนี่ คนดัง <laughs> เป็นคนดังนะ เป็นคนดังนะคะ คนดังทางไหนเนาะ ทางโซเชียลเหมือนกัน
เออ พอแล้ว
เออ เนาะ เนี่ยคนเก่งนะ เล่าให้ฟังหน่อยเนาะ
บอกว่าน้องโด่งกินบนฟังเนาะ
น้องโด่งอะไรนะคะ อ๋อ
เออ
น้องไม่อยากโชว์ตัวเนาะ น้องอยากโชว์ตัว จริงๆ ก็คือเล่นเกมเนาะ เกมอะไรนะลูกนะ
ROV ครับ
ROV ได้รางวัลถึงระดับไหนเนาะ ตอนนั้นน่ะ
ได้ออกทีวี
ได้ออกทีวีนะคะ ได้แชมป์ไหมตอนนั้น
ไม่
ติดกี่คนสุดท้ายนะคะ
ไม่ได้แล้วครับ จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว อ๋อ ไม่ใช่ห้าคนสุดท้ายเหมือนที่เข้าไปชิง
ไม่ครับ
แต่ว่าได้ออกทีวีนะคะ มีชื่อในโผนะคะ หลายๆ คนอาจจะจำได้เด้อ เล่นเกมเก่งจนกระทั่งเป็นคนดังเนาะ นี่แหละนะคะ ทุกวันนี้ยังเล่นไหมลูก
ไม่เล่นแล้วครับ
ไม่เล่นเนาะ เรียนหนังสือแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งต่อ เบิ่งต่อ
ไม่เล่นเกม
ไม่เล่นเกมแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ค้า แม่ค้าชื่อว่าหยังเนาะ
แม่ค้าวะ
จ้า
แม่ค้าชื่อคนสวยค่ะ
เอาชื่อคนสวย
อาจารย์สูหัว
เออ คนสวยเนาะ
ชื่อแอมจ้า
ฮะ
น้องแอนจ้า
น้องแอนเนาะค่ะ แอน อันนี้บอกคือ
แอนแปลว่าน้องสาว
อ๋อ ค่ะ แอนแปลว่าน้องสาวค่ะ
ใช่
เป็นภาษาหยังล่ะ ภาษา
ภาษาเวียดนาม
ภาษาเวียดนาม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แอนเอ้ย
แอนเอ้ย อ๋อ ค่ะ แปลว่าน้องสาว โอ้ เป็นคน แล้วก็มีเชื้อทางเวียดนามอยู่บ่คะ
ค่ะ มีจ้ะ มี
โอ้ย สาว
ตู้เย็นบ่
สปป. คือสวยแท้นะคะ
ต้องรีดแดดอยู่
เอารีดแดดบอก อุ้ย คือน่ารักอีหลีเลยนี่ จะไปไสล่ะคะ
พ่อแม่ไม่เห็นแก้ว
อ๋อ พ่อแม่ไม่เห็นแก้ว นี่ร้านบอก โดย
ให้กะรีดแดดเนาะ
เออ สวยสวยสวย ป๊าดเนาะ ค่ะ
ออกซื้อมากำลังไลฟ์สดบ่
บ่ค่ะแม่บ่มีอันน่ะแม่เฮ็ดคลิปเด้อ น่ารักน่ารัก
แม่มาเที่ยวเหรอ
จ้ามาเที่ยวค่ะ เอามีหยังแน่ล่ะใส่มาเบิ่งดูเครื่องเคียงหั่นน่ะมีผัก
เดี๋ยวพี่อาจารย์พัก
นะพี่อาจารย์พักอยู่เนาะค่ะเนาะ
อาจารย์พัก
สิขายให้ซื้อหยังคะ เต้าหู้เต้าหู้บ่นี่ เต้าหู้จักบาท
เต้าหู้ 3,000
3,000
23,000
ไม่ 23,000สู้มาขายของในสู้
23,000จ้า
ให้จะได้สินับถือกบาทนี่ 23,000มันเป็นจักบาทละบาทนี่ โอ้ยมันมีใบหยังแน่ละบาทนี่ อันนี้คือใบหยังอันนี้
ใบแสน
โอ้ อันนี้คือใบแสน เอามาเบิ่งเอามาทอดหน่อยค่ะ 23,000เอาจักอันเหรอคะนี่ เอาถุงหนึงเอาถุงหนึง 23,000มาเอาไหมค่ะใส่ถุงให้ได้บาทนี่เอาถุงหิวถุงหิว อ่ะคุณครูแม่เหมียวนะคะ ขายของก็เด้อมาเมืองนี่ก็ได้
23,000ทอนให้ 70,000
อ๋อ
77,000
77,000ค่ะ 77,000ใส่เบิ่งเป็นจังไดได้ใบหยังแน่ล่ะนี่เฝ้าอยู่บ่นี่ป๊าดเนาะ อันนี้ใบหยังอันนี้
ใบ 2,000 กีบ
2,000บ่นี่เลขสองบ่นี่ 2,000 5,000อ๋อ
20,000 กีบ
ฮะ
อันนี้ 50,000 กีบ
อันนี้50,000กีบอ๋ออันนี้ล่ะค่ะนี่ อันนี้ล่ะ
20,000 กีบ
20,000กีบค่ะถึกบ่ล่ะนี่ ค่ะค่ะค่ะโชคดีค่ะ มากเป็นแม่ค่ะสกอนเด้อคู่ก็ได้ เอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟอันนี้คือหยังเกาะปากหม้อ
ปากหม้อ
อ๋อ
อาที่น้ำราดเลย
เอาไหมตุ๊ก
ต้องกับรับผิดชอบกินช่วยกันให้
อ่ะโอ้อันนี้คือหยังเกาะ
ปากหม้อ
ไอ้
หมูยอเวียดนาม
หมูยอเวียดนามมันต่างกันตรงไหนล่ะ
เอามันเป็นทำมันทำจากอะไรมันไม่ใช่ทำจากเนื้อสัตว์มันเป็นวีแกนน่ะหมูยอเพื่อสุขภาพของเขา
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวชิมรสชาติเด้อเดี๋ยวชิมรสชาติเด้อ
ขออนุญาตเบิ่ง
หยิบชิมเลย
เนาะ
เออหมูยอวีแกนบอกเขาเลยมาจากเวียดนามอันนี้
โอ้ยมันถึงเน่า
จะเพิ่งบีบลงไป ค่ะหยิบพะโล้ไปเพราะว่าท่านเอาน้ำจิ้มไป
ใส่กันแต่ว่าสิ
มานั่งสิมานั่งสิเอาเอบอกว่านั่งสิ
จ้ะอันนี้
หาชื่อ
เดี๋ยวจะลองชิมว่าจะรสชาติจะสู่เมืองสกลนครบ่
เออแมนต้นตำรับสกลนครเลย
แบบอยู่เอาชื่อบ่
เอาชื่อ
เอาชื่อ
เอาชื่อเอา
เอาชื่อแปลว่าแซ่บ
แปลว่าแซ่บเพิ่นเอาชื่อว่าแซ่บมาก
เหินเฮาชื่อ
เออ
แซ่บมาก
แซ่บมาก
เออใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนยังก่อนคะนี่ ลวกเส้นบ่คะ
แม่
เอาลวกเส้นเนาะนี่ ใส่ถั่วงอก เอามีหยังแน่ล่ะนี่นะ
ไม่รู้เหรอ
มีน้ำลวก มีน้ำซุปเนาะค่ะ
แม่นแล้ว
น้ำลวกน้ำซุปคือกัน เส้นนี่เฮาเฮ็ดเอาเองบ่คะหรือว่าซื้อมา
บ่เส้นซื้อมาแต่ปากเซ่จ้ะจำปาสัก
จะปลาสักปากเซ่พุ่น อันนี้คือเครื่องใส่เนาะมีอันนี้
แมน ยังมีอีกอยู่นี่อยู่
ค่ะมีหลายอย่าง เดี๋ยวจะเบิ่งในถ้วยเนาะบาดนี้จะเบิ่งในถ้วย
จ้า เดี๋ยวเบิ่งใน
มันมีรสมันมีหยังก่อเขาเอิ้นว่าสั่งว่ามีหยังแน่อันเฟอน่ะเฟอ รสหยังแน่
เฝอมีแต่ลำรสเดียว
มีอ๋อมีรสเดียว
แต่รสเดียว
ค่ะ
มีแต่เฝอน้ำใสบ่มีน้ำขุดคืออยู่ไทย
อ๋อ
ไม่มีน้ำตก
บ่มีน้ำตกเนาะมีแต่น้ำใส
มีแต่น้ำขึ้น
มีแต่น้ำขึ้นบ่คะ <laughs> โอ้ยแม่ค้านี่คือค่าร่มคมคายแท้แม่ค้านี่
มีแต่น้ำขึ้นบ่มีน้ำตกสัก
เออบ่มีน้ำตกเด้อนี่มีแต่น้ำขึ้นเด้อทางนี้เด้อมีรสชาติเดียวก็คือน้ำใสเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะข้ามไปเฮียนน้ำตกอยู่ไทยอยู่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำเรือ
ค่ะ ค่ะ บ่ทันได้เฮ็ดเนาะอาจจะเฮ็ดเสริมมาผัดลูกค้าผัดแซ่บเด้
เฮ็ดอยู่แต่ว่าลูกค้าคนลาวเขาบ่มักเขาบ่มักกินเครื่องเทศ
อ๋อ อ๋อ
มันจะหอมเครื่องเทศเนาะ
ค่ะแม่นแม่นเนาะ
แม่
ความชอบของชนชาตินำเนาะ
แม่
ของไอ้เมืองไทยผัดโอ้ยหอมหุยๆเด้ค่ะมักแต่ใด
แม่นเฮาไปกินแต่ละเทื่ออยู่ไทยเฮาก็ยังมักกินน้ำตก
อืมอันนี้ก็มักน้ำตกเลยค่ะนี่มันจังเย็น
แม่ โต๊ะมันเย็นเนาะ
<laughs> เออ
ต้องไปจำปาสักยังวะอัน63นี่เนาะเพิ่นบอกเนาะโต๊ะเขียน
หนึ่งสองสามค่ะแมนแมนค่ะ63 63ค่ะ มาหกคนค่ะ เอาเดี๋ยวจะไปถานั่งถาชิกินถาชิมจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่อัน
เออนี่แหละค่ะ
อันนี้โฉมหน้าของเฟอบ่ถ้วยจักบาทละบาทนี้
<laughs> เอาต้อง
คุ้มทรัพย์
มันคือถ้วยใหญ่
กี่กีบนะคะกี่กีบนะคะ
30,000 กีบ
30,000 กีบนะคะชามนี้
30,000ก็เป็นแสนบ่30,000 1,000
10,000ก็คือ30,000
30,000
ถ้วยละ 30,000วันนี้ทานเฝอถ้วยละ 30,000นะยูทูบเบอร์ว่าไป
สาม ปาด จนคู่กับจนคูณเลขผิดเลยเด้อเมื่อกี้นี่ว่าฮอดแสนหมดละ30,000กีบพุ่นเด้อนี่ปาดโต
เอ อ 30,000 กีบนะคะ
เฮ็ดจังได๋สิกินเบิดว่าถ้วยใหญ่แท้
อ่ะโมเบิร์ตบ่ได้ออกจากร้านแล้วเข้ามานี้
บ่ได้ปรุงบ่นี่
ฮะ
ได้ปรุงบ่
ชิมดูก่อนนี่นี่เครื่องปรุงเพิ่นเอามาให้เนี่ยผักสดเนี่ย
อ๋อ
กินก่อนแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวคุยแม่สิชิมเบิ่ง
อืมอืมเครื่องปรุง
เครื่องปรุงอันนี้คือน้ำจิ้มมันบ่
อืม
เอา
มีผักกินด้วย ชิมก่อนนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวคือกันก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮา
แซ่บอยู่ แซ่บๆเพิ่นว่าบ่มีน้ำตก
อืม
มีแต่น้ำขึ้น
น้ำตกมันไม่ดี
เธอใส่หยังแหน่ตุก
ท่านเดี๋ยวท่านจะชิมกันก่อน
เธอใส่ ใส่หยังแซ่บบ่เด้ตัวใส่หยัง
ชิมซะก่อนเด้อ
เครื่องปรุงกันกับอันก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาอย่างเนาะแต่แม่ว่าแซ่บเลยเด้
แมนแมน
เอา
เมื่อกี้นี่พวกเข้ากินลืมใส่ถั่วเนาะ
เดี๋ยวกินก่อนเด้อนี่กินก่อนเด้อ
ถ้าบ่ใส่ซื่อ
เป็นจังได แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ อร่อย อันนี้เพื่อนสุ แซ่บเนาะ เป็นร้านประจำ กินมาจักปีก่อสุ
มา 20 ปีแล้ว
ประมาณ 20 ปีแล้ว ป๊าดโธ่ ติดใจตรงไหนของรสชาติ แซ่บหม่องใด จั่งได๋มากินฮอด 20 ปี
อาหารเพื่อสุขภาพ มันไม่โด่ไม่จัด กินแล้วไม่แสบท้องไม่อะไรนะ
แม่นๆ ผู้แม่เหมียวก็ล้ำหน้าไปหลายเด้ ว่าสิบ่เบิด เบิดเด้อ เบิดเด้อ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ สมเพิ่นที่เพื่อนเพิ่นมากินประจำ บ่ให้เบิ่ง